วงดวงคือดวงจิตดวงวิญญาณของเราไม่มีใครสามารถฝากดวงของตัวเองไปกับใครได้และไม่มีใครมาขโมยดวงจิตดวงวิญญาณของเราได้เว้นแต่ เว้นแต่เราไปทำพันธสัญญากับคนอื่นหรือสิ่งอื่น ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ก่อนที่จะฟังคลิปนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันเลยครับ สาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์โดยตรงกับตัวเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมตอนอายุประมาณเจ็ดขวบจริงๆแล้วผมเคยเล่าลงไปแล้วนะครับทำคลิปลงไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากเกรงว่าเออเรามีความเกรงใจสูงนะ เนื่องจากเราเกรงใจว่าเกรงเกรงว่า เอ่อคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะเขาจะได้รับผลกระทบนะครับ อืมผมจึงทำการลบคลิปนั้นไปแต่ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆเลยเอาเนื้อเนื้อเน้นๆไม่นานครับใช้เวลาไม่นานจะเล่าให้ฟังสั้นๆอย่างนี้คือช่วงอายุประมาณเจ็ดขวบเนี่ยผมได้โอกาสกลับมาบ้านเกิดแล้วก็ขอคุณแม่เนี่ยเรียนต่ออยู่ที่บ้านช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงป หนึ่งนะครับเราอยากอยู่กับคุณตาคุณยายอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยผมจะเรียกคุณยายว่าแม่อืม ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยคุณตาแกปวดหลังแกก็จะไปฉีดยาผมก็ขอไปด้วยช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่มทีนี้ผมเห็นแสงไฟสีแดงครับเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ บริเวณบ้านคุณลุงท่านหนึ่งที่ผมรู้จัก ค่อนข้างที่จะรู้จักเจอกันไม่กี่รอบแหละเจอกันไม่กี่ไม่กี่ครั้งอ่ะ สองถึงสาม ครั้งแต่คุณลุงเนี่ยแกอัธยาศัยดีชอบเอ่อตะโกนโวกเวกโวยวายเล่นกับเด็กๆนะครับเเราก็เลยรู้จักแกวันนั้นผมก็เลยตะโกนเรียกไปเพราะคิดว่าเป็นคุณลุงแล้วก็ท่าทีของแสงไฟสีแดงเรื่อยๆนั้นน่ะดูเหมือนจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ใช่บ้านของคุณลุงผมก็เลยคิดว่าคุณลุงกับแกเนี่ยกิ๊กกักกันแล้วไม่อยากให้ใครรู้ก็เลยโกรธเราอ่าหลังจากนั้นผมก็กลับบ้านมาก็ไม่ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรหรอกครับไม่ได้คิดมากเลยเลยเพราะว่าเราคิดว่าเป็นคุณลุงกับคุณป้าเขาอ่าเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเข้าใจการจี้จ้าแบบเนี้ย เออเพราะว่าคนใกล้ตัวเราทำให้เห็นบ่อย ทีนี้เมื่อเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องไปโรงเรียนใช่ปะผมก็เดินทางไปโรงเรียนทีเนี้ย ขากลับบ้านมีเด็กคนนึงครับยืนอยู่ที่หน้าบ้านเป็นเด็กผู้หญิงเรียกผมเข้าไปบอกว่าเธอเธอ เออยายเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยขอเวลาสักสักแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยอืมพี่ผมก็บอกว่าจะรออยู่ข้างหน้าใช่ปะ เราก็เดินเข้าไป อ่าก็ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งซึ่ง บ้านตรงเนี้ยผมก็พอจะจำได้แหละน่าจะเป็นบ้านของคุณยายที่คุณลุงท่านนั้นมาจี้จ้าด้วย อ่าทีนี้คุณยายแกก็มาพูดกับผมว่า อ่าประมาณว่ารวมๆนะตัดมันสั้นเลยก็คืออ่าสิ่งที่มึงเห็นในคืนนั้นน่ะอย่าบอกใครไม่งั้นมันจะเป็น อันตรายหรือเป็นเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับมึงประมาณเนี้ย เราก็ไม่เข้าใจว่าจะให้เรารับปากอะไรว่าเออว่าเออใจความที่เขาต้องการไม่ให้เราบอกอ่ะคือเรื่องอะไรเข้าใจไหม เขาพูดแค่ว่าสิ่งที่มึงเห็นในคืนนั้นอ่ะ เราก็ไม่ได้คิดมากอยู่แล้วอ่ะในเครื่องในคืนนั้นอ่ะเราก็ไม่เคยคิดจะบอกใครเลยเรื่องแบบเนี้ย เออไม่เคยสนใจอยู่แล้ว แกก็พูดย้ำอีกสิ่งที่มึงเห็นในคืนนั้นอ่ะ อ่า อย่าบอกใครไม่งั้นมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับมึงเองประมาณเนี้ยอ่าแต่เมื่อและทีเนี้ยเอ่อเด็กเด็กอ่าที่เรียกผมเข้ามาเขาก็บอกว่าก็รับปากคุณยายไปสิเออด้วยความที่ผู้หญิงขอร้องอะไรเงี้ยเราก็รับปากไปโดยที่เราไม่เข้าใจไม่รู้เลยว่าเขาให้รับปากเรื่องอะไร เข้าใจไหม อืมมันทำให้ติดติดใจเราอ่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนปมปมก้อนหนึ่งที่เราอยากจะแก้ไขที่มันติดขัดอยู่อ่ะใช่ป่ะทีนี้ผมก็กลับบ้านมา อ่าแต่ก่อนนั้นน่ะก่อนที่ผมจะลงจากบ้านคุณยายอ่ะแกบอกว่าเดี๋ยวไปส่งเราก็รับปากอ่าครับ เนี่ยเราเผลอรับปากไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็ออกมาเดินอ่าออกมาหน้าถนนใช่ป่ะคือทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้วพี่ผมที่บอกว่าจะรอก็ไม่ได้รอ นะครับแกก็ไม่ได้รอทีนี้ก็เราก็ต้องเดินกลับบ้านคนเดียวแล้วก็ระทึกคนเดียวเพราะดูเหมือนรู้สึกว่ามีมีคนน่ะเดินตามหลังเรามาตลอดเลยก็เพราะว่าพะวงจนว่าพี่พี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยมารับนะครับอ่า ซึ่งบ้านของพี่สาวเนี่ยแกอยู่คนละหมู่บ้านกันซึ่งห่างออกไปสักประมาณห้าสิบกิโล นะครับแกมารับพอดี เอ้ยสี่ประมาณ สามสิบสี่สิบ โลประมาณนี้ไม่เกินไม่ถึงห้าสิบโล ทีนี้ก็โชคดีไปอ่าโชคดีไปตอนนั้นสติจะแตกนะครับบอกเลยว่าสติจะแตกแล้วทีนี้ก็กลับมาบ้านเนี่ยพี่สาวก็ซื้อลูกแก้วมาเล่นกันเขาก็เล่นกันใช่ปะเราก็ไปเล่นแล้วก็ สักพักหนึ่งอ่ะเรื่องเนื่องจากว่ามันมีปมปมอยู่ในใจเราอ่ะเราก็นั่งคิดใช่ปะเล่นไปแล้วก็คิดไปคิดไป พอเหมือนช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องหนังเรื่องนี้ด้วยด้วยมั้งทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเราเห็นนี่แน่เลยเราเห็นกระสือแน่เลยเราก็เล่าให้คุณยายฟังคุณพี่ป้าน้าอาฟังหมดเลยอ่า ซึ่งพี่บางคนก็จะบอกว่ามึงนี่แต่งเรื่องเก่งตั้งแต่เด็กเลยนะ เด็กมันแต่งเรื่องเก่งปะเออตอนเด็กอ่ะผมมักจะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยจนพี่พี่พี่ป้าน้าอาหรือไม่ก็ญาติพี่น้องเนี่ยก็จะบอกว่าผมเนี่ยแต่งเรื่องเก่งจริงๆผมเล่าตามสิ่งที่ผมเห็นนะ เออ จน เรารู้สึกว่าเออสงสัยเราโกหกหรือเปล่าวะสิ่งที่เราเห็นมันจริงหรือเปล่า เออจนจะไม่ค่อยแน่ใจในตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะเออ ก็เล่าให้ฟังไปตามนั้นและทีเนี้ยก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่ารับปากอะไรกับคุณยายไว้เอ้าลืมไปว่ารับปากกับเขาไว้ เออแต่เล่าให้ญาติผู้ใหญ่ฟังคงไม่เป็นไรหรอกมั้งในความคิดของเด็กมันก็จะประมาณนี้แหละแล้วมันก็ลืมๆไปครับ พอตกช่วงกลางคืนเนี่ยผมก็จะนอนอยู่กับคุณตาใช่ปะ อ่าฝัน อ่าความฝันอีกแล้ว แต่ความฝันมันเหมือนจริงมากตรงที่ว่าเอ่อมีคนย้อนให้เราเห็นว่าเอ่อเราตอนในตอนที่เรากำลังเล่นลูกแก้วอยู่กับเพื่อนอ่ะมีบางอย่างตามเราเป็นคุณยายหัวเซอร์หัวเซอร์คนหนึ่งที่เดินตามเราอยู่ตลอดแล้ว ตอนที่เราไปเล่าให้พี่ๆนะพี่ป้าน้าอาฟังเนี่ย อ่าเขาก็มาจับไหล่เราแล้วพอผมหันไปอ่ะ มันก็มืดวืบเลยเหมือนฝันซ้อนฝันอ่ะ อ่าเหมือนฝันซ้อนฝัน แล้วก็มืด ตึบแล้วก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งว่า มึงผิดคำพูดกับกู กูจะมาเอามึงไป นะได้ยินเสียงอย่างนี้เลยนะครับเป็นเสียงของคุณยายแก่ๆท่านหนึ่งที่พูดก้องกังวานในหัวผม แล้วทีเนี้ยผมก็เหมือนลอยอะ เออสภาพมันเหมือนลอยเหมือนเราเอื่อยเอื่อยไปออกไปเรื่อยๆกำลังออกไปเรื่อยๆอะ ความรู้สึกอะเราเดินลงบ้านบ่อยๆขึ้นลงบ้านบ่อยๆเราจะรู้ใช่ไหมว่าเราถึงตรงไหนแล้ว อีกนิดเดียวมันจะพ้นบ้านอยู่แล้วครับ ได้ยินเสียงคุณลุงท่านหนึ่งไม่คุณลุงดีกว่าเรียกว่าเป็นปู่เลยก็ว่าได้ เป็นเสียงของปู่ท่านหนึ่งที่ก้องกังวานมาก ดังก้องกังวานมากบอกว่า มันยังเด็กอยู่ มันไม่รู้เรื่อง กูไม่ให้มึงเอามันไป โหตอนนั้นขนลุกซู่เลย ตอนนั้นผมเหมือนตกหลุมอากาศอ่ะ มันเหมือนเราจะอ้วกอ่ะ อ่าอาการเหมือนเราจะอ้วกอ่ะวืบขึ้นมาที่ตัวลืมตาขึ้นขยับแขนปุ๊บ เออแต่สิ่งหนึ่งที่ผมลืมคือผมลืมหายใจ คือปอดมันไม่ปอดมันไม่รับอากาศเข้าไปมันเหมือนมันไม่ทำงานมาพักหนึ่งแล้วแหละ อ่ะมันเหมือนมันนิ่งอ่ะ อ่าในสุดท้ายเราก็กั้นหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วมันจะไม่ไหวแล้วอ่ะมันก็เฮือกขึ้น แล้ววันนั้นเอาผมเจ็บปอดมาก อืมผมเจ็บปอดมากครับเจ็บปอดเจ็บที่ทรวงอกมากๆเลย ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ป่ะเด็กคนนั้นก็บอกว่ามองหน้าผมด้วยแบบว่าตาอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่ากูเกลียดมึง เราก็ไม่เข้าใจหรอกอ่าในความ ในความที่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันจริงหรือเปล่า เออเราอาจจะคิดไปเองฝันไปเองก็ได้ใช่ป่ะแต่จริงๆเราไม่ใช่เด็กคิดมากหรอกเด็กก็ไม่ค่อยคิดมากครับ เออผ่านแล้วก็ผ่านไป <laughs> ถ้ามันไม่เป็นปมนะเออไม่เป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจอ่ะอย่างเช่นที่เรื่องคุณยายบอกให้ผมรับปากแกว่าอย่าไปบอกใครนะอย่างเงี้ยถามว่าเราเข้าใจปะเราไม่ได้เข้าใจ ว่าเรื่องอะไรพอเราเข้าใจปั๊บเราก็อยากจะถ่ายทอดมันออกไปใช่ไหม อ่า และไม่นานนั่นเองครับพอขับรถ ปั่นจักรยานคุณยายพาปั่นจักรยานผ่านบ้านคุณลุงคนนั้นน่ะแกบอกผมว่า ประมาณว่าแกพูดเป็นภาษาอีสานนะ อย่าไปรอแลกับมันนี่นะมันเอามึงตายอีหลีเด้ แกรู้ได้ไงวะ เพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้ตรงนี้เลยครับว่าอย่าตกปากรับคำกับใครง่ายๆหากคุณยังไม่รู้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือข้อตกลงที่ชัดเจนอย่าทำพันธสัญญากับใครง่ายๆโดยที่คุณไม่ยอมรับมันนะครับเพราะหากทำหากทำไม่จบในชาตินี้ มันจะมีชาติต่อๆไปให้คุณตามชดใช้แน่นอนไม่ว่าคุณจะไปเกิดเป็นอะไร ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าใครที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ยังไม่มั่นใจว่าในเรื่องของชาติภพมีจริง เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปครับ ติดตามรับชมรับฟังกันไว้กับเจ้าคำน้อย